สวัสดีครับท่านผู้ชมจากผลงานอันยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์ในฟุตบอลถ้วยเอเชียล่าสุดสามแข้งบุรีรัมย์เนื้อหอมสุดๆในขณะที่บิ๊กอ๊อดตัดพ้อทำดีไม่มีใครเห็นหลังจากที่มาดามแป้งออกมาแฉกินทุกช็อต จากผลงานอันยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์ในศึก เอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิกหลังจากที่หักด่านเอาชนะยะโฮทีมแกร่งจากมาเลเซียได้ในรอบสิบหกทีมสุดท้าย ทำให้ทัพปราสาทสายฟ้าผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายในฟุตบอลถ้วยเอเชียได้เป็นสมัยที่สองของสโมสร และล่าสุดมีข่าวว่าสามนักเตะบุรีรัมย์เนื้อหอมสุดๆทีมยักษ์ใหญ่เอเชียสนใจดึงตัวไปร่วมทัพ รายแรกเป็นกิเลเม่บัสซูรี่กองหน้าตัวเก่งของทีมหลังจากที่ยิงประตูถล่มทลายในไทยลีก และฟอร์มอันร้อนแรงในฟุตบอลถ้วยเอเชียโดยมีข่าวว่าทีมจากตะวันออกกลางสนใจที่จะดึงตัวไปร่วมทัพ รายที่สองเป็นสุพนัท เหมือนตาดาวรุ่งฟอร์มแรงของทีมที่ฟอร์มร้อนแรงในทุกรายการที่ลงเล่น และรายที่สามเป็นดีออนคูนักเตะสารพัดประโยชน์ของทีมที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ ยิ่งถ้าหากบุรีรัมย์สามารถผ่านเข้ารอบลึกๆได้อาจจะไม่ใช่แค่ทีมในเอเชียที่ให้ความสนใจ อาจเข้าตาแนวมองทีมในลีกยุโรปก็เป็นไปได้โดยทั้งสุพนัท เหมือนตาบัสซูรี่และดีออนคูสามารถลงเล่นในลีกรองของยุโรปได้สบาย โดยส่วนตัวผมแล้วมองว่านักเตะทั้งสามมีศักยภาพพอที่จะลงเล่นในลีกเบลเยียมลีกสกอตแลนด์รวมถึงลีกเนเธอร์แลนด์ได้สบายและเพื่อนๆล่ะครับที่เห็นเช่นไร สื่อจีนเจอต้นตอสาเหตุไทยแซงหน้าจีน สื่อจีนได้เปิดเผยถึงปัจจัยที่ทำให้ฟุตบอลไทยแซงหน้าจีน ฟุตบอลไทยแซงหน้าจีนในค่าสัมประสิทธิ์ฟุตบอลถ้วยเอเชียได้สำเร็จ โดยสื่อจีนได้ระบุว่าการถอนทีมของซานตงไทซานในการแข่งขัน เอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิก นั่นคือหนึ่งในผลสำคัญที่สโมสรจากจีนเสียเปรียบจากการจัดอันดับลีก ซานตงเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกเดิมทีต้องเข้าร่วมการแข่งขัน เอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิกแต่หลังจากที่ประกาศถอนทีมซึ่งนั่นส่งผลโดยตรงต่อค่าสัมประสิทธิ์ลีกจีน ผลจากการถอนทีมของซานตงครั้งนี้ไม่เพียงกระทบต่อวงการฟุตบอลจีน แต่มันยังเปลี่ยนเส้นทางของบุรีรัมย์ในการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมท้ายอีกด้วย เดิมทีบุรีรัมย์พวกเขาควรเผชิญหน้ากับทีมในศึกเจลีกญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นงานหนัก การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการแข่งขันใหม่หลังจากที่ซานตงไทซานถอนทีม ซึ่งทำให้บุรีรัมย์ต้องโคจรมาพบกับยะโฮสโมสรจากมาเลเซียซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่ไม่หนัก โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ฟุตบอลไทยเก็บคะแนนเพิ่มขึ้นในฟุตบอลถ้วยเอเชีย และผลักดันให้ไทยลีกแซงหน้าจีนในตารางค่าสัมประสิทธิ์เอเชีย ซึ่งส่งผลมหาศาลต่อโควต้าฟุตบอลถ้วย เอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิกครั้งต่อไป โควต้าจะถูกเพิ่มให้กับไทยกลับกันจีนจะถูกลดโควต้าในฟุตบอลถ้วยเอเชีย สื่อจีนถึงกับตัดพ้อหลังจากที่เสียโควต้าฟุตบอลถ้วยเอเชียกับไทย โดยจีนฤดูกาลหน้าฟุตบอลถ้วยเอเชียพวกเขายังได้โควต้าสองบวกหนึ่งทีม แต่ฤดูกาลถัดไปจีนจะเหลือโควต้า เอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิกหนึ่งทีมเพลย์ออฟหนึ่งทีมและ เอฟซีแชมเปี้ยนลีกสอง หนึ่งทีม ในขณะที่ไทยเราจะได้เพิ่มเป็น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทสองทีม เพลย์ออฟหนึ่งทีม และ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง หนึ่งทีม โดยฤดูกาลนี้จีนหมดสิทธิ์ที่จะแซงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทและ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู จีนตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าชายแห่งรัฐยะโฮได้ออกมาเปิดใจ หลังจากที่โดนบุรีรัมย์เปิดหน้าดึงสองแข้งเทพ ควันหลงฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ยะโฮเปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ล่าสุดตวนกุลซัวตาอิชปาฮิล เจ้าชายแห่งรัฐยะโฮได้ออกมาเปิดใจว่า ยอมรับงบประมาณเสริมทัพนักเตะของยะโฮเป็นรองบุรีรัมย์ ถ้าคุณดูนักเตะตัวจริงของทีมเรา เราไม่มีกำลังเงินซื้อเท่ากับบุรีรัมย์ ยกตัวอย่างเราต้องการซื้อบัสซูรี่ในปีก่อน แต่งบเราไม่พอ ในขณะที่บุรีรัมย์ได้ตัวนักเตะไป เราจึงเห็นว่าบุรีรัมย์เขามีเงินมาก อีกหนึ่งคนคือดีออนคู เราไม่สามารถจ่ายค่าจ้างเขาได้ แต่บุรีรัมย์จ่ายได้ งบประมาณการเสริมทัพเรามีไม่เยอะ เราจึงเน้นแต่นักเตะฟรีเอเย่นเข้ามาเสริมทีม เอาเป็นว่าปีหน้าขอให้แก้มือใหม่สำหรับยะโฮทีมแกร่งจากมาเลเซีย ที่ไร้คู่ต่อกรในเกมลีก บิ๊กอ๊อดได้ออกมาตัดพ้อหลังจากที่โดนมาดามแป้งแฉกินทุกช็อต เพจบีบางปะกงได้รายงานว่าพลตำรวจเอกสมยศผู้พันม่วงอดีตนายกสมาคมฟุตบอล ได้ออกมาตัดพ้อกับคนใกล้ชิดว่าทำดีไม่มีใครให้เครดิต ทั้งที่สร้างที่ทำการสมาคมฟุตบอลแห่งใหม่ และยังได้รับรางวัลจาก เอ เอฟ ซี และฟีฟ่าในสมัยตัวเอง ครับนี่คือการเปิดเผยจากเพจบีบางปะกง ส่วนตัวผมแล้วมองว่าอีกอย่างที่บิ๊กอ๊อดชอบแบบอ้างคือ อ้างโค้ชจบโปรไลเซนส์สมัยตัวเองอยู่หลายคน งานนี้บิ๊กอ๊อดเจ้าตัวจะรอดมรสุมพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ